Manhunt 1 EP 10 Graveyard Shift Graveyard Shift แปลว่าทำงานกะดึกนะฮะทำงานดึกแล้วก็เลิกเช้า
Time for a little overtime.
นี่ไง ได้เวลาทำงานนอกเวลา
Make your way through the factory.
แล้ว ตอนนี้ มุ่งไปที่โรงงาน
The loading bay's your only way in.
ถ้าขนส่งสินค้าเป็นทางเดียวที่แกจะต้องไป โอเค มาถึงก็พกลูกซองเลย
Darkness, guide me.
มาถึงก็ เจอเลย ส่องเลยไหมหนูหนู ส่องเลยละกัน เดี๋ยวเสียเวลา โอ้โห แล้วแม่งมากันอีกเป็นเบื่อเลย
Hack 'em, slash 'em, blast 'em.
He's over here.
You can do it all, kid.
The barrio.
อือหือ โอ้ยเฮียเลือดลดไปเยอะเลยนะ มียา มียา ไม่เป็นไร โชคดีไป
Well, that's put a spanner in the works.
Put the spanner in work why don't you
Why don't you try the guard out?
Put the spanner ว่าท่าทางจะไม่ดีแล้วอะไรประมาณนี้ทำให้เสียได้หมด แปลได้หมด
Oh, I'm
ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าให้ผมแปลไปเป๊ะก็ไม่ ได้
Daddy isn't carrying
รู้ว่ามันเป็นสแลงอะครับ
Boys, don't
See you.
Daddy wants some.
ให้มัน reload ก่อนดิ
Gonna cry.
แล้วค่อยวิ่ง หายกูกดผิด โอ้ย บันเทิง
I've spied you, you little tease.
Filthy slut!
ไหน หมอบไปหนึ่ง reload ก่อน
Make way,
Oh, you're quite a handful, aren't you?
Daddy's here. We're Daddy's helpers!
Reload
Soiled whore!
โอเค สวยงาม เชี่ยนี่ไกลไปไว้ใช้ปืนลูกซองไม่ได้
I can't keep this pace up all night, darling.
ปืนสั้นอุ้ยนี่ไงปืนสั้น แต่ก็ไม่มีเวลาไปเก็บว่ะ
Dirty heart. He's a feisty piece of meat, make no mistake.
โอเค เหลือตัวเดียว จุก หายแล้วแม่งไม่ถึงอีกกู โอ้ย ระยะแค่นี้มึงยังไม่ถึงเหรอวะ เฮ้ย ตรงนั้นได้อยู่ น่าจะถึงอยู่ เคลียร์คันจักแร้
Help! He's turned on me, the ungrateful prick!
หมอบ ไหม หมอบเพ อะ
You're making this look too easy.
เรียบร้อย
Cut these guys some slack, for Christ's sake.
เก็บยาก่อน เก็บปืน เก็บปืน อันนี้ลูกซอง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ลูกโม่ รีโวเวอร์กันแบบยิง6นัด แล้วเก็บปืน เข้าไปป้อมยามเพื่ออะไร สวิตช์อะไร
Way to go, Cash.
เยี่ยมไปเลย แคท
Now make your way through the factory.
ตอนนี้ก็ได้ทางเข้าโรงงาน แล้ว
For a job well done, make your way to the foyer.
สำหรับการทำงานได้ดีเยี่ยมแกจะได้เข้าไปในห้องโถง โอ้ยเฮียยิ่งห้องกว้างๆนี่กูยิ่งไม่ชอบเลย แต่ว่าไปมันก็ไม่มีบอสเนาะเกมนี้หรือมี มาแล้ว checkpoint บางทีผมเจอ checkpoint ผมก็อยากจะพักสายตาหน่อยนะ อุ้ยหายแล้วมือ ขอได้ไหม ขอดีกว่า ไม่ชัวร์ครับ
The dog don't deserve the shit I'm gonna bring down on you.
ขอเรียกมันหน่อย ปืนเราน้อยเราไม่รู้ว่ามีศัตรูกี่ตัว ใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้อย่างนั้นแหละเฮ้อสวยงาม ตามท้องเรื่อง
This gringo is one
ถือไม้
fast bastardo.
ถือไม้ก็ เสร็จโก
See ya.
เค
Okay, I got you, I got you.
โอ้โหเหี้ย แม่งมีปืนเสือกไม่ใช้
Oh my God, I've had an accident.
ล่วงไปซะ
I'm serious, man.
โอ้โหจะให้กู เก็บไม้เหรอ
Brought me home.
ใครจะบ้าเก็บไม้ บ้าหรือเปล่า เฮ้ยไม่ออกเหรอ เคาะไหม ไม่ต้องหรอก ระดับนี้แล้ว
Voice in the darkness.
ยังไง ล่วงไป
There you are.
อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
Hunt the monkey, boys.
รีโหลดดีกว่ามันยังไม่ออกมา ไอตัวไม่ออกเนี่ยไว้ใจไม่ได้ครับ นั่นไง ทาดา ไปนอนพักผ่อนไป ยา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  แล้วแม่งไม่มียานี่เว้ย ไม่มี painkiller ฮะ ก็ต้องลุยต่อแหละอย่างงี้
Ah, damn it. The lift's screwed again.
อ้าย บ้าเอ้ย ลิฟต์แม่งพังว่ะ
You're gonna have to go down to the basement.
แกต้องลงไปชั้นใต้ดินนะ เชียร์ไปทำไมอ่ะ
There's a circuit breaker down there that'll get the lift working.
มีเบรกเกอร์อยู่ข้างล่างอ่ะแกต้องไปดึงเบรกเกอร์แล้วลิฟต์จะกลับมาทำงาน เก็บยาก่อน ดึงเบรกเกอร์เหรอ ตรงนี้ มีกระจกแล้วไม่มีเว้ย เฮ้ย กลางกระบาลเลยอย่างนี้ มันลงไงวะลงโหต้องกระโดดลงไปเหรอ ไอ้เหี้ยไม่ไหวมั้งมึง
Escape, but there's no way.
เกินไปแล้วหัวหน้าให้กระโดดลงไปอ่ะ อ๋อเหี้ยบันได
There's always one estúpido getting himself
Next time, you got to stay home, Mr. Bugs, okay?
No point in holding back now. This is starting to stink, man. Stink!
with his beauty.
หัวดิ
Discipline and punishment. They're dangerous.
I'm not too fat. I'm not. That's the nasty. I heard him. I did. Beat him.
ชิบหายโดนบ้างไหมเนี่ย
I found him.
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน แม่งขึ้นมาปะวะ
Me no see no more.
สัตว์เอ้ยสองตัวล่างๆใช่ไหม ลูกโม่ดิรออะไร ปืนแม่งเต็มกราฟเลย
With their dirty, innocent looks, making me want them.
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีตัวหรือมันขึ้นไปข้างบนวะ ใช่ไหม
Daddy's gonna catch himself some filthy little bit of fun. Oh.
ไม่ได้ขึ้น ครับ
It ain't my fault they make me think those things.
เฮ้ยเฮียแล้วมันอยู่ไหนวะ อ๋อฝั่งนี้เหรอ เย็ดมอน อ้าวไหนวะกูชิบหายนี่มันทางขึ้นกูนี่วะ เอาเหอะ ยังไงก็ไม่รู้เรากูเก็บปืนไว้ก่อน
They need discipline and
อ้อมดีกว่าเว้ย
Next time, you got to stay home, Mr.
dangerous.
Bunny, okay?
ลูกซองกับลูกโม่ แน่นอน หลับไป เก็บยา แล้วอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง นี่บอกว่าเบเกอร์ เบเกอร์ดึง
Nice one, Cash. The lift should be working now.
เจ๋ง มากแค่ตอนนี้ลิฟต์ก็ใช้งานได้แล้ว ไอ้เชี่ยตัวข้างบนนั่นตัวอะไรวะ
Bit of fun. Oh.
กูต้องขึ้นไปเจอกับอะไรบ้างเนี่ย ลิฟต์ใช้งานได้แล้ว ลืมไปกูยังไม่เห็นลิฟต์นี่หว่าแล้วลิฟต์อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เย็นลู่ต้องไปเจออะไรบนลิฟต์วันเนี้ย สับสวิตช์ลิฟต์นะฮะ เพื่อให้ลิฟต์ขึ้น ไอจุดสีเหลืองๆที่ผมเห็นได้ไงกูว่าแล้ว อยู่ข้างบน เซอร์ไพรส์ ล่วงไปซะ น้องชาย เก็บ checkpoint ก่อน ไม่รู้กูต้องเจออะไรอีกบ้าง สำรวจก่อนดิ ให้ทั่ว
With their dirty, innocent looks making me want them.
ปืนนี้ก่อนเนี่ย ชิบหายได้ไง ไม่ทันขาดคำเลย
Fine.
ไหนวะ ไหนมึงเนี่ย
Failure! Help!
รีโหลดก่อน โอ้ยเฮียแม่ง
Very soul.
ลูกโม่เหลือน้อยด้วยเด้ เหลือน้อยซัดแม่งเลยมะ ยาเดี๋ยวค่อยเก็บ โอ้ยเฮียเยอะเยอะเกินเยอะเกินลูกพี่
Oh, a party. What a surprise.
ไหนวะเห็นแล้ว เสร็จไปสอง ตัวสุดท้ายวะ เน้นๆเหลือแต่ลูกโม่เลยเว้ย เอ้ยเหลือแต่ลูกซอง หายแล้วมันอยู่ไกลกันด้วยกูใช้ลูกซองส่องไงวะเนี่ย ข้างล่างเหลือสองใช่ไหม
<laughs> String him up and we can watch him die!
เฮ้ยตรงนี้พอส่องได้อยู่วะ
I'm sick of this constant running.
หายไม่ได้เว้ย
Arrástrenlo abajo hasta el infierno.
โอ้ยเฮียสี่ตัวนี่หว่า ไม่เบาเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เฮียแม่งอยู่ระนาบเดียวกับเราหมดเลยว่ะ
Your rates are too easily.
เอ้านี่ก็บันเทิงอะเด็อืม
Puedo ver el angelito. Chingada. Niño bonito.
มา สอง เออให้ได้อย่างนี้ดิวะ นี่ไงยาอ๋อไอ้ตรงนี้นี่เอง ศพไปไหนวะ วิเคียศพแม่งหาย โอ้ยจะเก็บนี่ซะหน่อยไอ้ อะไรอ่ะ ลูกซองทั้งนั้น เข้าไม่ได้เว้ย
I don't know, Mr.
ลิฟต์ปะวะ
Bunny. I should stay here and keep watch.
ลิฟต์จริง ด้วย ได้เวลาใช้ลิฟต์ฮะ มึงอะมานี่ ฝั่งไหนวะ นี่ใช่ไหม เกือบไป เก็บ checkpoint ได้แล้วโอ้ยกูจะเป็นลม โปร่งนะครับไม่มีอะไร ไม่มีทางไปเหรอ อันนี้พังไงวะ ยิงแม่งเลยดิ วิเฮีย ยิงได้เฉย เอ้ายาชุบอีก มีทางไปสองทางเหรอ ห้องนี้มียาชุบ ห้องนี้ดูโล่งๆลงก่อนดีกว่า
I don't think we made too many friends.
ฉันไม่คิดว่าเราสร้างเพื่อนเยอะขนาดนี้นะ
Hell, I like you. These guys.
ฉันอะชอบแกนะแต่ว่าไอ้พวกนั้นอะ กูรู้แล้วล่ะ
Daddy isn't carrying his years like he used to. Oh, a party. What a surprise. Failure!
กี่ตัวกันแน่วะเนี่ย
You just...
อุ๊ยเฮียทางไหนเนี่ย
Have any people again?
นี่ก่อนแล้วกัน
Oh,
เฮ้ยอีกตัวไปไหนวะ
I'm not too fat!
โอ้ยตัวอยู่ในห้องเหรอ
I'm not!
เก็บตัวในห้องก่อนมะ เปิดไปก็จะเอกมันเลยเนาะ นอนไปซะ
No, it's gonna come up.
นี่ปุ่มอะไรวะ
Can't keep this pace up all night, darling.
กดได้ไหม กดได้จริงด้วย
That's my leading man, attaboy.
นั่นน่ะเป็นพระเอกของ ฉัน
See you with some beers outside.
แอตเตอร์บอย ไอ้เชี่ยนี่เราปล่อยตัวอะไรมาวะเนี่ย
I want the one.
หายเลยแม่งมาเลยด้วย โอเค
Oh,
เกือบไปแล้วกู
you love running rings around your daddy.
เก็บนี่ก่อนเดียว
Be scared. I'll be right there before you can scream for help, you little shit!
ระนาบเดียวกับเรา อีก 2 ตัว
Drench the earth with his putrid blood.
Worm!
Reload ก่อน นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม ไปนอน ไปคุยกับรากมะม่วงนะ มียาชุบ ห้องอะไรเอ้ย อ๋อเป็นห้องเดียวกับที่เราลงมาจากช่องแอร์ครับผม เท่ากับว่าเราต้องไปตาม ตรงนี้ใช่ไหม
Make way, boys.
หาย บุกไปดื้อเลยได้ปะ
Failure!
เย็นลู ที่ควงลูกซองมาเลยเหรอ รอแม่งยิงสองนัดแล้ว reload ดีกว่า
There you are. This is gonna be so special.
วิ่งดิ รออะไร reload ก่อน
I'm trying to help you, darling, but Daddy needs to know where you were hiding. He's delightful.
ได้จังหวะก็เอาเลย
Look at the way he moves.
เฮ้ย ลูกโม่เฮียที่ต้องการ ไม่มียาอีกปะวะ ห้อง เชียเข้าไม่ได้ห้องนี้ ห้องนี้แหละ ชิบหายโล่งอย่างนี้ จบแล้วมั้งด่านนี้ แคชวิ่งหนีออกไปข้างนอกนะฮะ ใกล้จบแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ยังไม่เจอไอหมูเนาะไอหมูปีศาจนั่นน่ะ โดนจับอีกสิมึง ไอเคียมึงนี่แม่งโดนจับทุกด่านเลยนะ โอเคครับก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับ EP ที่ 10 ของ Manhunt นะฮะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน EP ที่ 11 นะครับผมสวัสดีครับ